สวัสดีครับ กลับมาพบกับการเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเอกสารสำคัญมาชวนคุยกันครับ เป็นคำอธิบายผลการดำเนินงานของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์หรือ BH
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เราจะมาดูตัวเลขของไตรมาส 3 แล้วก็ภาพรวม 9 เดือนแรกของปี 2568 กันว่า สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ชุดข้อมูลนี้น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ผลประกอบการของ BH อย่างเดียว แต่มันยังสะท้อนภาพรวมธุรกิจโรงพยาบาลระดับบน โดยเฉพาะเรื่อง Medical Tourism ที่ BH เป็นผู้นำตลาดอยู่แล้วนะคะ การวิเคราะห์ตัวเลขพวกนี้จะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะดูข้อมูลกันเลยดีกว่าครับ จุดแรกเลย ผลงานในไตรมาส 3 ล่าสุด เหมือนจะมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับ
ถูกต้องค่ะ ไตรมาส 3 ปี 68 นี่ถือว่ามีสัญญาณบวกชัดเจนนะคะ รายได้รวมอยู่ที่ 6,582 ล้านบาทค่ะ
ครับ
เพิ่มขึ้นมาราวๆ 2.1%ถ้าเทียบกับ Q3 ปีก่อนหน้า อันนี้เป็นการฟื้นตัวที่น่าสนใจค่ะ
แล้วกำไรล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สอดคล้องกันไหมครับ เพราะรายได้โต 2%นิด ๆ การคุมค่าใช้จ่ายน่าจะสำคัญ
เป็นประเด็นที่ดีค่ะ กำไรสุทธิใน Q3 ทำได้ดีกว่ารายได้นะคะ อยู่ที่ 2,035 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 4.1%จากช่วงเดียวกันของปีก่อน
อ๋อ ครับ
ซึ่งก็หมายความว่าอัตรากำไรสุทธิหรือ Net Profit Margin ขยับดีขึ้นเล็กน้อยค่ะ จาก 30.3%มาเป็น 30.9%ก็สะท้อนว่าการบริหารจัดการภายในน่าจะมีประสิทธิภาพดีขึ้นในช่วงนี้ค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วการเติบโตของรายได้ 2.1%นี่หลักๆ เลยมาจากไหนครับ เพราะ BH ก็มีทั้งผู้ป่วยไทยและก็ต่างชาติ
นี่เป็นจุดที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คือถ้าเราไปดูไส้ในจริง ๆ นะคะ รายได้จากกิจการโรงพยาบาลโต 1.7%แต่ว่าการเติบโตเกือบทั้งหมดเนี่ย มันมาจากรายได้ผู้ป่วยต่างชาติค่ะ ที่เพิ่มขึ้นถึง 3.5%เลย
โห 3.5%
ใช่ค่ะ ตัวเลขนี้สำคัญมากนะ เพราะว่ามันสามารถมาชดเชยรายได้จากฝั่งผู้ป่วยคนไทย
อ๋อ ที่ลดลงไป
ใช่ค่ะ ฝั่งคนไทยเนี่ยรายได้ลดลง 1.7%พอดีเลยค่ะ
โห แสดงว่า Q3 นี่ผู้ป่วยต่างชาติกลับมาเป็นพระเอกเลยนะครับ มีกลุ่มไหนที่แบบว่าโดดเด่นเป็นพิเศษไหมครับ เพราะการฟื้นตัวอาจจะไม่ได้มาจากทุกตลาดเท่ากัน
ชัดเจนเลยค่ะ กลุ่มที่ขับเคลื่อนการเติบโตใน Q3 จริง ๆ มาจากตลาดเฉพาะกลุ่มเลยที่ฟื้นตัวแรงมากๆ ก็คือผู้ป่วยจากตะวันออกกลางค่ะ เพิ่มขึ้น 9.9%แล้วก็มีผู้ป่วยจากเมียนมา อันนี้โตถึง 21.2%
ครับ
และที่น่าทึ่งเลยคือผู้ป่วยจากบังคลาเทศค่ะ อันนี้โตเรียกว่าโตกระฉูดเลย 6.2%
โห ไม่ธรรมดาเลยครับ บังคลาเทศนี้เยอะมาก
ใช่ค่ะ การเติบโตหลักๆ มาจาก 3 กลุ่มนี้เลย ทำให้สัดส่วนรายได้รวมจากผู้ป่วยต่างชาติขยับขึ้นเป็น 66.8%เทียบกับปีก่อนที่ 65.7%ส่วนสัดส่วนผู้ป่วยไทยก็ลดลงเหลือ 33.2%ค่ะ
การเติบโตที่มาจากตลาดเฉพาะกลุ่มแบบนี้ก็น่าสนใจนะครับ แต่ก็อาจจะมีคำถามเรื่องความยั่งยืนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาคุยกัน ทีนี้มาดูฝั่งค่าใช้จ่ายบ้างครับ ที่บอกว่าบริหารจัดการได้ดีขึ้นใน Q3 มันสะท้อนออกมาตรงไหนบ้างครับ
มีหลายส่วนที่น่าสนใจค่ะ เริ่มจากตัวต้นทุนกิจการโรงพยาบาล อันนี้รวมค่าเสื่อมแล้วนะคะ กลับลดลงเล็กน้อยค่ะ ประมาณ 0.9%
เอ้า ลดลงเหรอครับ ทั้งที่รายได้เพิ่ม
ใช่ค่ะ ส่วนทางกับรายได้ที่เพิ่มขึ้น อันนี้ถือว่าดีมาก ทำให้สัดส่วนต้นทุนต่อรายได้ดีขึ้นชัดเจนเลยค่ะ จาก 48.4%ปีก่อนเหลือแค่ 47.1%ในไตรมาสนี้
ครับผม
นอกจากนั้นนะคะ ค่าใช้จ่ายในการขายก็ลดลงเยอะค่ะ ลดลง 10%เหลือ 167 ล้านบาท หลักๆ ก็มาจากการลดค่าการตลาด แต่ก็มีจุดที่ต้องจับตาเหมือนกัน คือค่าใช้จ่ายในการบริหารค่ะ อันนี้เพิ่มขึ้น 8.8%เป็น 890 ล้านบาท
เพิ่มขึ้นเหรอครับ มาจากอะไรเอ่ย
ค่ะ ข้อมูลบอกว่าส่วนใหญ่มาจากค่าใช้จ่ายพนักงานที่เพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะสะท้อนเรื่องการลงทุนในบุคลากร หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องเงินเฟ้อค่าจ้าง อันนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ
เข้าใจครับ แสดงว่าคุมต้นทุนหลักได้ดี แต่ก็มีแรงกดดันจากค่าใช้จ่ายบริหาร โดยเฉพาะเรื่องคน และพอหักลบกันทั้งหมดกำไรจากการดำเนินงานจริง ๆ หรือพวก EBITDA เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ตัว EBITDA หรือกำไรก่อนหักดอกเบี้ย ภาษีค่าเสื่อมค่าตัดจำหน่าย ซึ่งเป็นตัววัดกระแสเงินสดจากการดำเนินงานหลักๆ เนี่ยเพิ่มขึ้น 5.5%ค่ะ เป็น 2,731 ล้านบาท และที่สำคัญกว่านั้นคืออัตรากำไร EBITDA หรือ EBITDA margin เนี่ยดีขึ้นชัดเจนเลยค่ะ จาก 40.2%ปีก่อนมาอยู่ที่ 41.5%ใน Q3 ปีนี้
อ๋อ ครับ
ตัวเลขนี้ก็ยืนยันนะคะว่าประสิทธิภาพในการทำกำไรจากการดำเนินงานหลักๆ เนี่ยดีขึ้นจริง แม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายบริหารเพิ่มขึ้นก็ตาม แสดงว่าการคุมต้นทุนขายและบริการทำได้ดีมากๆค่ะ
พอเห็นภาพ Q3 ที่ดูดีขึ้นแล้วนะครับ แต่เหมือนก่อนหน้านี้ผลงานอาจจะไม่ได้สดใสเท่าไหร่ ถ้าเรามองย้อนไปที่ภาพรวม 9 เดือนแรกอะครับ เทียบกับปีก่อนหน้า มันต่างกันเยอะไหมครับ
ต่างกันพอสมควรเลยค่ะ ภาพรวม 9 เดือนแรกเนี่ยผลประกอบการกลับลดลงเล็กน้อยนะคะ ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปี 67 ซึ่งปีนั้นถือว่าทำไว้ดีมาก รายได้รวม 9 เดือนปีนี้อยู่ที่ 18,890 ล้านบาทค่ะ ลดลง 2.3%จากปีก่อน
กำไรสุทธิก็ลดลงตามไปด้วย
ถูกต้องค่ะ กำไรสุทธิ 9 เดือนแรกปี 68 อยู่ที่ 5,626 ล้านบาท ลดลง 4.2%จาก 5,872 ล้านบาทในปีก่อน ทำให้อัตรากำไรสุทธิโดยรวม 9 เดือนลดลงนิดหน่อยค่ะ เป็น 29.8%จาก 30.4%ในปีก่อนหน้า
เอ๊ะทำไมภาพรวม 9 เดือนแรกถึงยังติดลบอยู่ล่ะครับ ทั้งที่ Q3 ก็ดูฟื้นตัวได้ดีขนาดนี้ แสดงว่าช่วงครึ่งปีแรกน่าจะชะลอตัวพอสมควรเลย
ใช่เลยค่ะ สาเหตุหลักที่ทำให้ 9 เดือนแรกยังหดตัวก็มาจากรายได้กิจการโรงพยาบาลที่ลดลง 2.9%ซึ่งเป็นผลโดยตรงมาจากรายได้ผู้ป่วยต่างชาติที่ลดลงถึง 4.3%ในช่วง 9 เดือนแรก
อ๋อ ต่างชาติ 9 เดือนแรกลดลงเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ประกอบกับรายได้จากผู้ป่วยคนไทยที่ก็ลดลงเล็กน้อยด้วยนะคะ ประมาณลบ 0.2%มันก็สะท้อนว่าการฟื้นตัวใน Q3 เนี่ยยังไม่แรงพอที่จะชดเชยผลกระทบในช่วงก่อนหน้าได้ทั้งหมด
ครับผม
ผลก็คือ สัดส่วนรายได้ในช่วง 9 เดือน ผู้ป่วยต่างชาติลดลงเล็กน้อย เหลือ 65.1%จาก 66.0%ปีก่อน ส่วนคนไทยก็เพิ่มเป็น 34.9%แต่มีจุดที่น่าสนใจนะคะ คือถึงแม้รายได้กับกำไรจะลดลง แต่ว่า EBITDA margin สำหรับ 9 เดือนเนี่ยค่อนข้างทรงตัวค่ะ อยู่ที่ 40.3%เทียบกับ 40.5%ปีก่อน
อืม
อันนี้ก็ตอกย้ำเรื่องการบริหารจัดการต้นทุนที่ทำได้ค่อนข้างดีตลอดทั้งปี ไม่ใช่แค่ใน Q3 อย่างเดียวค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่า Q3 เป็นสัญญาณที่ดี แต่ก็ยังต้องรอดูว่าจะต่อเนื่องไหม แล้วก็แรงพอจะพลิกภาพรวมทั้งปีได้หรือเปล่า แต่จุดแข็งเรื่องการคุมต้นทุนนี่ ดูจะเป็นของจริงนะครับ
ถูกต้องค่ะ การฟื้นตัวของรายได้ต่างชาติใน Q3 เป็นเรื่องสำคัญนะคะ แต่การรักษามาจิ้นไว้ได้ใกล้เคียงเดิมมาก ๆ แม้รายได้จะลดลงในช่วง 9 เดือนแรก ก็เป็นอีกจุดที่น่าประทับใจค่ะ แสดงถึงความสามารถในการบริหารจัดการที่ดีจริง ๆ
ทีนี้จากผลประกอบการที่ดูผสมผสมกันไป มันส่งผลต่อความแข็งแกร่งทางการเงินโดยรวมของ BH ยังไงบ้างครับ ลองมาดูที่งบดุลณสิ้นเดือนกันยา 68 กันบ้างดีกว่า และทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงครับ
ค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงผลการดำเนินงานนี้กับภาพรวมฐานะการเงินนะคะ ต้องบอกว่าสถานะการเงินณสิ้น Q3 ปี 68 เนี่ยยังคงแข็งแกร่งมากค่ะ สินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น 4.2%จากสิ้นปีก่อน เป็น 34,036 ล้านบาท ส่วนใหญ่ก็มาจากการเพิ่มขึ้นของเงินสด สินทรัพย์ทางการเงินอื่น ๆ แล้วก็พวกสินทรัพย์ถาวร อย่างที่ดิน อาคารอุปกรณ์ค่ะ
สินทรัพย์เพิ่ม แล้วฝั่งหนี้สินล่ะครับ เป็นยังไงเพิ่มตามไปด้วยหรือเปล่าครับ
ตรงกันข้ามเลยค่ะ หนี้สินรวมกลับลดลง 4.4%จากสิ้นปีก่อน เหลือแค่ 638 ล้านบาทเท่านั้นเอง
ลดลงด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ การลดลงหลักๆ มาจากหนี้สินหมุนเวียนที่ลดลง พวกค่าใช้จ่ายค้างจ่าย ภาษีค้างจ่าย ค่าธรรมเนียมแพทย์ค้างจ่ายอะไรพวกเนี้ยค่ะ อาจจะสะท้อนการจัดการรอบจ่ายเงินที่ดีขึ้น
สินทรัพย์เพิ่มหนี้สินลด แบบนี้ส่วนของผู้ถือหุ้นก็ต้องเพิ่มขึ้นเยอะเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ ส่วนของผู้ถือหุ้นณ สิ้น Q3 ปี 68 อยู่ที่ 29,398 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 5.7%จากสิ้นปี 67 หลักๆ ก็มาจากกำไรสะสมที่ทำได้ใน 9 เดือนแรก 5,626 ล้าน หักลบกับเงินปันผลที่จ่ายไประหว่างปี 3,979 ล้าน ภาพรวมก็คืองบดุลดูแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ
ความแข็งแกร่งนี้มันสะท้อนออกมาในอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญสำคัญยังไงบ้างครับ มีตัวไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ
มีหลายตัวเลยค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ จะเห็นว่าสภาพคล่องเนี่ยดีขึ้นชัดเจนเลย อัตราส่วนสภาพคล่องหรือ current ratio ที่ใช้วัดความสามารถจ่ายหนี้ระยะสั้น เพิ่มจาก 4.3 เท่ามาเป็น 4.7 เท่า
ครับ
แล้วก็ Quick Ratio ที่เข้มงวดกว่าคือไม่นับสินค้าคงคลัง ก็เพิ่มจาก 1.8 เท่าเป็น 2.2 เท่า ตัวเลขระดับนี้ถือว่าสูงมาก สบายใจเรื่องสภาพคล่องระยะสั้นได้เลยค่ะ
ครับผม
ส่วนเรื่องภาระหนี้อันนี้เป็นจุดแข็งที่สุดของ BH เลยก็ว่าได้ค่ะ อัตราส่วนหนี้สินสุทธิต่อทุนหรือ Net DE ratio กับหนี้สินสุทธิต่อ EBITDA เนี่ยยังคงติดลบอยู่เลยค่ะ
ติดลบ
ใช่ค่ะ ติดลบอยู่ที่ลบ 0.1 เท่ากับลบ 0.4 เท่าตามลำดับ หมายความว่าบริษัทมีเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดมากกว่าหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยทั้งหมดอีกค่ะ สถานะแบบนี้เรียกว่า ปลอดหนี้สินสุทธิ ซึ่งแข็งแกร่งมากๆค่ะ
โอ้โห การมีเงินสดมากกว่าหนี้นี่เป็นสถานะที่น่าอิจฉาจริง ๆ นะครับ มันน่าจะเปิดโอกาสให้ทำอะไรได้เยอะเลย แล้วประสิทธิภาพด้านอื่น อย่างการเก็บหนี้เป็นไงบ้างครับ
ด้านการบริหารลูกหนี้ก็ทำได้ดีขึ้นเล็กน้อยค่ะ ระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยหรือ collection period ลดลงเหลือ 56.6 วัน จาก 59.7 วันณสิ้นปี 67 ซึ่งก็ยังอยู่ในกรอบนโยบาย 30-90 วัน ถือว่าควบคุมได้ดีค่ะ
ครับ
แต่ก็มีจุดที่ต้องจับตาเหมือนกันนะคะ คืออัตราผลตอบแทนต่างๆ ที่ลดลงเล็กน้อย ซึ่งก็สอดคล้องกับกำไร 9 เดือนที่ลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อน อัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์เฉลี่ย หรือ average ROA อยู่ที่ 22.5%เทียบกับ 25.1%ของปีก่อน แล้วก็อัตราผลตอบแทนผู้ถือหุ้นเฉลี่ย average ROE อยู่ที่ 26.2%เทียบกับ 30.0%ของปีก่อน
อืม ลดลงมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แม้จะลดลงแต่ต้องบอกว่าตัวเลขระดับนี้ก็ยังถือว่าสูงมากนะคะ ถ้าเทียบกับอุตสาหกรรมอื่นๆ แค่มันลดลงจากฐานที่สูงมากๆ ในปี 67 เท่านั้นเองค่ะ
เข้าใจครับ คือถึงจะลด แต่ก็ยังสูงมากอยู่ดี สะท้อนว่าธุรกิจยังทำผลตอบแทนได้ดีเยี่ยม แค่อาจจะไม่ร้อนแรงเท่าปีก่อนที่ฐานมันสูงมาก ทีนี้มาดูเรื่องสุดท้ายกันครับ กระแสเงินสด ในช่วง 9 เดือนแรก การหมุนเวียนเงินสดจริง ๆ เป็นยังไงบ้างครับ สอดคล้องกับที่เราคุยกันมาไหมครับ
สอดคล้องกันดีค่ะ กระแสเงินสดจากการดำเนินงานยังคงแข็งแกร่งมาก ในช่วง 9 เดือนแรกปี 68 สร้างเงินสดสุทธิได้ถึง 6,156 ล้านบาท ตัวเลขนี้ใกล้เคียงกับ 6,166 ล้านบาทในปี 67 เลยนะคะ ทั้งๆที่กำไรลดลงเล็กน้อย แสดงว่าการบริหารจัดการเงินทุนหมุนเวียนต่างๆ ยังทำได้ดีค่ะ
ครับ และเงินสดที่ได้จากการดำเนินงานนี้ เอาไปใช้ทำอะไรบ้างครับ ในส่วนกิจการลงทุนกับกิจกรรมจัดหาเงินทุน
ส่วนของกิจกรรมลงทุนในปีนี้ใช้เงินสดสุทธิน้อยลงค่ะ อยู่ที่ 1,217 ล้านบาท เทียบกับ 2,241 ล้านบาทในปีก่อน คือแม้ว่าจะมีการจ่ายเงินลงทุนในที่ดินอาคารอุปกรณ์ ซอฟต์แวร์เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของเงินฝากประจำกับเงินลงทุนในตราสารหนี้มาชดเชยค่ะ อาจจะสะท้อนการบริหารสินทรัพย์ทางการเงินที่เปลี่ยนไป
อ๋อครับ
ส่วนกิจกรรมจัดหาเงินใช้เงินสดสุทธิไป 4,072 ล้านบาท อันนี้ใกล้เคียงกับปีก่อนค่ะ 4,205 ล้านบาท ซึ่งตัวเลขก้อนใหญ่นี้ก็คือการจ่ายเงินปันผลให้ผู้ถือหุ้นนั่นเองค่ะ ตามที่เราเห็นในงบดุล
สรุปแล้ว สถานะเงินสดปลายงวดเป็นอย่างไรครับ เมื่อเทียบกับต้นปีหรือปีก่อน
โดยรวมแล้วนะคะ ในช่วง 9 เดือนแรกของปี 68 เนี่ย แม้จะมีการลงทุนและจ่ายปันผลไปพอสมควร แต่บริษัทก็ยังมีเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดเพิ่มขึ้นสุทธิ 846 ล้านบาท ทำให้นาสิ้น Q3 ปี 68 มีเงินสดคงเหลืออยู่ถึง 4,105 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจาก 3,507 ล้านบาทณสิ้น Q3 ปี 67 ถือว่าสถานะเงินสดโดยรวมแข็งแรงแล้วก็ดีขึ้นกว่าปีก่อนด้วยซ้ำค่ะ
เยี่ยมเลยครับ สรุปภาพรวมที่เราเจาะลึกข้อมูล BH วันนี้ ก็คือไตรมาส 3 ปี 68 มีสัญญาณฟื้นตัวที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะแรงส่งจากผู้ป่วยต่างชาติในตลาดเฉพาะกลุ่ม บวกกับการบริหารต้นทุนที่ดีเยี่ยมทำให้มาจิ้นดีขึ้น แต่ภาพใหญ่ 9 เดือนแรกก็ยังสะท้อนผลกระทบจากช่วงต้นปีทำให้รายได้กำไรยังลดลงเล็กน้อย ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้าที่แข็งแกร่งมากๆ อย่างไรก็ตามจุดที่โดดเด่นที่สุด ชัดเจนที่สุด ก็คือฐานะการเงินที่ต้องเรียกว่าแข็งแกร่งสุดๆ นะครับหนี้สินต่ำมากจนติดลบ สภาพคล่องสูง กระแสเงินสดจากการดำเนินงานก็ยังแข็งแรง
ถูกต้องค่ะ ถ้าให้สรุปประเด็นสำคัญนะคะ 1 คือการฟื้นตัวแบบ V-shape ของรายได้จากผู้ป่วยต่างชาติบางกลุ่มใน Q3 อันนี้เป็นทั้งโอกาสและความท้าทายเรื่องความยั่งยืนนะคะ 2 คือประสิทธิภาพในการบริหารจัดการต้นทุนที่ยอดเยี่ยมมาก ช่วยรักษาอัตรากำไรไว้ได้ดี แม้รายได้จะผันผวนแล้วก็มีแรงกดดันค่าใช้จ่าย และ 3 คือ ความแข็งแกร่งของงบดุลที่เป็นเหมือนกันชนชั้นดีให้ธุรกิจ แต่ก็ต้องไม่ลืมจับตาดูอัตราผลตอบแทนหรือ RORE ที่ลดลงนะคะ แม้จะยังสูงอยู่แต่ก็เป็นสัญญาณที่ต้องติดตามต่อไป ว่าจะเป็นแนวโน้มระยะยาวหรือเปล่า
ข้อมูลครบถ้วนเห็นภาพชัดเจนมากครับ สุดท้ายนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษที่อยากจะฝากให้ผู้ฟังได้นำไปขบคิดต่อยอดไหมครับ จากข้อมูลที่เราวิเคราะห์กันวันนี้
สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญที่น่าคิดต่อนะคะ คือจากข้อมูลที่เราเห็นว่าการฟื้นตัวใน Q3 เนี่ยถูกขับเคลื่อนอย่างมากจากการเติบโตของผู้ป่วยจากตลาดเฉพาะกลุ่ม คือตะวันออกกลาง เมียนมา บังคลาเทศ คำถามก็คือ การพึ่งพิงตลาดเหล่านี้ในสัดส่วนที่สูง จะมีความยั่งยืนในระยะยาวแค่ไหน และ BH อาจจะมีกลยุทธ์อะไรเพิ่มเติมในการกระจายความเสี่ยง หรือว่าสร้างการเติบโตจากฐานผู้ป่วยต่างชาติกลุ่มอื่น ๆ หรือแม้แต่การกระตุ้นตลาดในประเทศให้กลับมาโตได้แข็งแกร่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสถานการณ์ตลาดผู้ป่วยคนไทยอาจจะยังคงที่ หรือฟื้นตัวช้ากว่าที่คาด การมีฐานะการเงินที่แข็งแกร่งมากๆ แบบนี้จะถูกนำไปใช้เพื่อสร้างการเติบโตในอนาคตได้อย่างไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นประเด็นสำคัญที่สะท้อนอยู่ในแผนกลยุทธ์ระยะต่อไปของ BH แล้วก็น่าติดตามอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ